จากภาคกลางนะมานะครับที่ถูกน้ำท่วมที่อยุธยาปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการนะฮะ มาอยู่ที่ชลบุรีกับระยองอย่างแน่นอน นะฮะอย่างแน่นอนอย่างน้อยเนี่ยนะครับถึงแม้เขาไม่ปิดโรงงานจากนิคมต่างๆที่ถูกน้ำท่วมแต่เขาคงไม่ขยายงานเพิ่มแน่ นะฮะถ้าขยายเพิ่มต้องมาที่นี่แหละแม้แต่แปดริ้วผมว่าก็ลำบากแล้ว นะฮะแปดริ้วก็คงจะลำบากนะฮะ มันต้องมาที่ชลบุรีอย่างแน่นอน นะฉะนั้นท่านที่พี่น้องประชาชนที่รับฟังการถ่ายทอดสดอยู่นี่นะครับถ้าท่านมีที่ดินต่างๆนะท่านเก็บไว้นะครับ ท่านอย่าไปขาย เก็บไว้ราคามันจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ให้ท่านเก็บไว้นะครับนะฮะก็ขอฝากเรียนเตือนทุกในความห่วงใยด้วยความรักด้วยความเคารพทุกท่านนะฮะอีกเรื่องหนึ่งขอกราบเรียนนะครับว่า ในเรื่องการดูแล นะครับในการทำงานนั้นนะฮะอยากให้ทุกท่านนั้น ดูเรื่องผลสัมฤทธิ์ของการทำงานนะครับ ดูผลสัมฤทธิ์เป็นหลักนะครับ ให้เป็นนักบริหารจัดการที่ดี นะว่าเรื่องใดควรทำก่อนทำหลัง นะฮะ จัดการดูแลคนพัฒนาคนบุคลากรของท่านให้มีศักยภาพมีคุณภาพมีความรู้ความสามารถที่จะสนองงานของรัฐบาล สนองงานของกระทรวงทบวงกรมนะให้สำลิดผลนะครับอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ นะฮะ ขอให้เป็นแบบอย่างที่ดีกับผู้ใต้พระบัญชาผมกราบเรียนท่านด้วยนะฮะ นะให้เป็นผู้นำที่เข้มแข็งเป็นผู้นำที่ดีเป็นแบบอย่างได้เป็นครูได้ นะครับ รู้จักการประสานงานทำงานร่วมกันกับทุกภาคส่วนได้ นะครับไม่ทำงานอย่างโดดเดี่ยวตามลำพัง นะ ให้หาเครือข่ายหาเพื่อนร่วมงานหามวลชน มาสนับสนุนการทำงานของท่าน นะฮะ ด้วยความกระตือรือร้นด้วยความจริงจังนะครับด้วยความจริงใจ นะฮะไม่ใช่ว่า ทำงานเฉพาะวันทำงานเสาร์อาทิตย์บอกต้องหยุดอย่างเดียวนะครับ วันหยุดนักขัตฤกษ์ต้องไปเที่ยวอย่างเดียวนะครับอย่างนี้ก็คงจะ อยู่เมืองชลก็คงจะไม่เหมาะนะครับนะฮะเพราะเมืองชลนั้นเป็นเมืองพิเศษนะทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่า นะฮะผมเชื่อนะครับในศักยภาพศักยภาพของท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านที่มาอยู่ชลบุรีนั้น ได้รับการคัดกรองมาแล้วทุกท่าน นะครับนะฮะ ว่าท่านต้องสามารถมีความสามารถเหนือกว่าคนอื่นนะครับคือสามารถทำงาน ใน งานในหน้าที่ที่รับผิดชอบในกระทรวงทบวงกรมในพื้นที่ที่รับผิดชอบได้และทำงานพิเศษได้ไปพร้อมๆกันนะครับต้องทำงานไปได้พร้อมๆกัน นะ ก็ผมผมเชื่อในศักยภาพของท่านนะครับนะฮะก็ขอกราบเรียนว่า นะ อีกส่วนหนึ่งนะฮะ ในเรื่องการพิจารณาความดีความชอบผมประกาศเลยนะครับว่านะฮะผมจะฟังนะครับพื้นที่เป็นหลัก จะฟังประชาชน ฟังให้ดีนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดที่มีหน่วยงานราชการระดับอำเภอนะฮะ ไม่ต้องมาเอาใจผู้ว่าครับ นะฮะ ไปเอาใจชาวบ้านครับ ไปเอาใจประชาชนนะครับ ท่านคงรู้นะครับผมมาอยู่มาหลายอำเภอพรรคพวกผมเยอะแยะไปหมดประชาชนที่ผมอยู่มวลชนมากมายรู้จักผมทั้งนั้น นะฮะฉะนั้นผมจะฟังประชาชน กับฟังผู้แทนของผมคือท่านนายอำเภอที่อยู่ในพื้นที่ นะฮะ ท่านนายอำเภอผมต้องทำงานหนักเดี๋ยวผมต้องประชุมกันต่างหากนะฮะ ต้องทำงานหนักกว่าปกติ นะครับต้องลงพื้นที่ต้องเข้าถึงประชาชนนะฮะ ต้องทำงานได้ทั้งกลางวันและทั้งกลางคืนได้ทั้งวันหยุด ได้ทั้งวันทำงาน นะฮะ ก็ขอกราบเรียนว่านะ ต้องผ่านอำเภอขึ้นมาแล้วผมก็จะดูโดยนะจะให้ความเป็นธรรมโดยเสมอหน้ากันนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับนะท่านจะได้ไม่ต้องวิ่งมาหาเอาใจนายในจังหวัดนะให้ท่านวิ่งไปเอาใจนายในพื้นที่คือประชาชนเป็นนายของท่าน นะฮะอันนี้ชัดเจนนะครับผมประกาศไปก่อนแล้วนะนะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะหาไม่ไม่บอกนะพี่น้องประชาชนฟังไว้ด้วยนะครับนะครับนะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับนะฮะ ในการ งานพระราชพิธีงานสำคัญต่างๆพวกเราเป็นข้าราชการ ระดับนี้แล้วเนี่ยนะครับ ผมขอกราบเรียน ขอความกรุณาขอความร่วมมือทุกท่านนะครับว่า เวลามีงานนั้นวันหยุดเขาหยุดนะครับราชการหยุดให้มาประกอบพิธีนะฮะหยุดให้มาร่วมงานนะครับ ไม่ใช่หยุดให้กลับบ้านนะครับ นะฮะก็ขอกราบเรียนว่าขอร้องนะครับนะฮะ ขอให้ท่านมาร่วมพิธีนะแล้วก็ ท่านควรจะต้องเป็นแบบอย่างของ ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน นะครับในเรื่องการแสดงความจงรักภักดี ต่อสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ นะครับ ถ้าเราไม่เป็นแบบอย่าง นะเราเป็นพ่อปูแม่ปูเดินยังไงลูกปูก็เดินตามนั้น แล้วต่อไปบ้านเมืองจะอยู่กันยังไง อันนี้ขอขอกราบเรียนนะครับว่า ขอให้ท่านได้เสียสละนะครับแล้วก็นำพาข้าราชการ ในในสังกัดของท่านนั้นมาร่วมกิจกรรมกับทางจังหวัดนะครับนะฮะ ผมเองนั้นขอกราบเรียนว่า ผมนั้นผมถือว่าผมเป็นคนของรัฐบาล ผมรับผิดชอบงานของทุกกระทรวงทบวงกรม ผมไม่ใช่รับผิดชอบงานของกระทรวงมหาดไทยอย่างเดียว อันนี้ขอประกาศให้ทุกท่านทราบนะครับนะฮะ หน้าที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นรับผิดชอบ นะฮะเป็นตัวแทนของรัฐบาล ท่านไปดูในบริหารการแผ่นดินดูก็ได้ว่าเขาเขียนว่าว่าอย่างไร นะครับ เพียงเป็นเป็นเพียงแต่ว่าเขาบอกเอ้าไปเบิกเงินเดือนกินเงินเดือนที่กระทรวงมหาดไทย นะครับ แต่การทำงานนั้นนะ เป็นตัวแทนของรัฐบาลอะไรที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกข์หรือสุขของพี่น้องประชาชนนั้น ผู้ว่าต้องรับผิดชอบ แพะตัวใหญ่ที่สุดนะครับของจังหวัด ผู้ว่านี่แพะตัวใหญ่ที่สุดเลยแพะตัวแรกเลยนะ นะครับแล้วก็ต้องยอมรับความเป็นแพะตัวนี้นะครับ มีอะไรขึ้นมาผู้ว่าก็ต้องเป็นแพะนะครับแล้วก็ดินดีที่เป็นแพะนะฮะท่านคงเข้าใจนะตำรวจรู้จักเขาแพะดี นะครับนะฮะ ก็ขอกราบเรียนว่านะฮะมันก็มีแพะไล่กันไปหลายๆตัวนะฮะคงไม่มีแพะตัวใหญ่ตัวเดียวคงไม่ไหวเหมือนกัน นะฮะ ต้องช่วยกันหลายๆตัวถึงจะเป็นทีมนะครับก็ขอกราบเรียนว่า ผมยืนยันว่าผมยินดีที่จะรับใช้ ให้การให้การสนับสนุนให้การคำปรึกษา นะฮะส่วนราชการต่างๆทุกส่วนราชการไม่ว่าจะสังกัดใดๆทั้งสิ้นนะครับนะฮะในการสนับสนุนการทำงานของท่านนะฮะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ นะฮะสายงานรูทีนงานตามปกติ ผมจะไม่ไปก้าวล่วง นะครับไม่ไปก้าวล่วงไม่ไปลุกล้ำก้ำเกินท่าน ขอให้ท่านทำงานของท่านให้ดี นะฮะทำให้ประชาชนพอใจ ทำให้ลูกค้าของท่านพอใจประทับใจนะครับ ท่านจะทำงานได้อย่างสบายมากเลยนะครับแต่ถ้างานที่ท่านทำมันเกิดปัญหาไม่เรียบร้อยนะครับสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนนั้น ผมจำเป็นต้องลงไปดูเอง ผมจำเป็นต้องลงไปดูเองนะฮะว่าท่านคงเข้าใจนะครับนะฮะ อีกส่วนหนึ่งนะครับผมได้มอบหมายท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเป็นผู้ช่วยในการ การกรองงาน ของส่วนราชการต่างๆนะครับและผมก็จะมอบอำนาจนะฮะ ในเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างนั้นนะครับจะมอบอำนาจให้ท่านหัวหน้าส่วนราชการนั้นนะครับผมอยู่จังหวัดไหนมาผมก็มอบให้สิบล้านหมด นะครับสิบล้านหมดนะฮะให้เท่ากันท่านนายอำเภอสิบล้านนะฮะมอบให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเต็มวงเงินผมห้าสิบล้าน นะฮะห้าสิบล้านแล้วไม่มียึกยักนะฮะ ท่านฟังให้ดีนะผมพูดไม่มียึกยักนะฮะ ขอให้ทำให้ถูกต้อง ขอให้ทำให้ถูกต้องขอยึดระเบียบเป็นหลักเอาความถูกต้องเป็นหลักนะครับท่านไม่ต้องกังวลใจนะครับนะฮะขอให้ทุกท่านนั้นได้ทำทำงานให้ความด้วยความสบายใจนะฮะด้วยความโปร่งใสคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมนะคำนึงถึงความสุขและความพึงพอใจของพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะผมขอฝากนะครับในสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับอีกเรื่องนึงเดี๋ยว ไม่จะจะลืมพูดคงไม่ได้ คือปัญหาของการบริหารราชการภูมิภาคหรือของจังหวัดนั้นนะครับคือเรื่องมีการประชุมคณะกรรมการคณะทำงานเนี่ยมากเหลือเกิน มากมายเหลือเกินนะครับ นะฮะ ผมเป็นผู้ว่ามาจังหวัดที่สี่แล้วผมก็ยังไม่สามารถจะแก้ได้ว่าให้ยุบกรรมการให้เหลือน้อยๆยุบคณะทำงานให้เหลือน้อยๆไม่ต้องซ้ำซ้อนมันก็ยังแก้ไม่ได้นะครับมันจะมีโครงการมีแผนงานใหม่ๆออกมานะครับมีกิจกรรมต่างๆของรัฐบาลสั่งการมาของกระทรวงนู้นกระทรวงนี้ทุกกระทรวงสั่งการมาก็จะมีกรรมการเต็มไปหมดเลยนะครับนะฮะ มันเป็นปัญหาพอสมควรเรื่องนี้นะครับเรื่อง สิ้นเปลืองเวลาของท่านทั้งหลายที่มาประชุมนะฮะ ผมก็อยากจะให้คนใครคิดนวัตกรรมใหม่ๆให้ผมเลยเถอะนะฮะ ว่าให้ประชุมไม่น้อยลงอะไรต่างๆเหล่านี้นะนะครับนะฮะแต่ที่นี้ผมจะขอนะฮะขอฝากทุกท่านไว้ คือการที่ถ้าเป็นงานนโยบายเนี่ยนะครับถ้าเป็นงานนโยบายเนี่ยนะครับ บางครั้งท่านหัวหน้าส่วนราชการเนี่ยท่านก็จะติดประชุมประชุมกับส่วนกลางบ้าง ไปราชการต่างจังหวัดบ้าง ไปราชการต่างประเทศบ้าง นะฮะ อันนี้มันห้ามท่านไม่ได้หรอกผมเข้าใจนะครับ แต่ท่านจะต้องส่งคนมาประชุมกับคณะกรรมการหรือคณะทำงานที่มันเป็นงานต่อเนื่อง นะครับ ขอให้ท่านตั้งคนที่รับผิดชอบมาประชุม แล้วก็มาประชุมอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่มาประชุมครั้งที่หนึ่ง ส่ง นะนายวิชัยมา ประชุมครั้งที่สองครั้งที่สองส่งนางสมศรีมา ประชุมครั้งที่สามนะ ส่งนายวิโรจน์มาปรากฏว่าไม่ได้เรื่องสักคนเลย นะนายไม่รู้เรื่อง ท่านเข้าใจนะครับ ท่านเข้าใจนะฮะ มีมีท่านใดไม่เข้าใจบ้างไหมตรงนี้ นะฮะ คืองานเนี่ยจะต้องมีการมอบหมายให้ติดมือกันไปเลย นะครับ ให้ติดมือกันไปเลย โดยยิ่งโดยยิ่งงานนโยบาย นะฮะสำคัญมาก ไม่เช่นนั้น งานไม่ออกเลยครับนะคนเป็นประธานประชุมไปแล้วนะ ก็ประชุมไม่ได้มาประชุมก็เสียเวลานะ ผมขอกราบเรียนนะครับว่า ใครมาประชุมกับผมเนี่ยต้องทำการบ้านมานะฮะ ผมยืนยันต้องทำการบ้านมาถ้าไม่ทำการบ้านมาไม่เตรียมอะไรมานี่ผมซักจนนะครับ นะฮะ ผมเคยเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดตากเนี่ย ก็จะมีทุกปีฤดูน้ำหลากน้ำก็จะท่วม แม่น้ำแม่น้ำวังนะครับ แม่น้ำปิงกับวัง นะฮะ ที่บ้านตากก็มีการประชุมเตรียมความพร้อมนะครับ เรื่องน้ำท่วมป้องกันลดปัญหาภาวะน้ำท่วมเพื่อลดความรุนแรงของน้ำท่วม ก็นายอำเภอก็ส่งปลัดอำเภอมา นายอำเภอส่งปลัดอำเภอมาประชุม ผมก็ถามว่าที่อำเภอบ้านตากเนี่ยนะครับ พื้นที่น้ำท่วมนั้นเป็นประจำทุกปีเนี่ย กี่ตำบล นะฮะ และพี่น้องประชาชนในตำบลต่างๆนั้นเนี่ย เขามีอาชีพอะไรบ้าง อาชีพทางการเกษตรอะไรบ้าง ปลัดอำเภอคนนั้นตอบผมไม่ได้ นะฮะ แต่ด้วยความเคารพนะครับผมเนี่ยไปศึกษามาก่อนแล้วว่านะฮะตำบลนู้นตำบลนี้ตำบลบ้านตากตำบลอะไรบ้างนะฮะแล้วก็ปลูกกล้วยกล้วย ปลูกกล้วยไข่นะครับปลูกกล้วยไข่นะฮะ และปลูกพืชผักชนิดอื่นด้วยนะครับปรากฏว่าปลัดอำเภอตอบผมไม่ได้ ผมบอกงั้นคุณไม่ต้องมาประชุมอ่ะคุณออกมานอกห้องได้เลย ไม่เกิดประโยชน์เลย นี่เล่าท่านฟังนะครับ แล้วว่า มันจะประชุมเรื่องอะไรเนี่ยไม่รู้เลยว่าต้องเตรียมอะไรมาบ้าง <laughs> อันนี้เล่าให้ท่านฟังท่านฟังแล้วให้ดูซีเรียสไปหน่อยแต่มันยังเป็นวันนี้วันแรกขอพูดมากหน่อยนะฮะก็บอกแล้วไงต้องเปิดใจถูกไหมครับเพราะเรามาทำงานด้วยกัน นะฮะผมมาทำงานกับท่านนะฮะ ผมทำงานคนเดียวไม่ได้หรอกผมต้องขอขอความกรุณาจากท่านมาช่วยผมทำงานด้วย ฉะนั้นว่าวันนี้ก็ขอเปิดใจนะฮะ บอกแล้วว่าผมพูดไปพอสมควรแล้วนะครับรู้หน้าและรู้ใจแล้วนะครับนะฮะและเราจะทำงานด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็วันนี้ประชุมเฉพาะหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดในการประชุมประจำเดือนเดี๋ยวจะเข้าสู่วาระปกติ เดี๋ยวผมจะ เชิญประชุม เพื่อจะแนะนำตัวขอความร่วมมือ อาจจะประชุมใหญ่ ประมาณสักพันห้าร้อยคนได้นะฮะโดยจะขอความกรุณาจาก ทางม.บุรพาใช้หอประชุมนะครับทำโรงบัวศรีนะฮะแล้วก็จะเชิญ ท่านนายอำเภอท่านผู้กำกับนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดไม่ต้องไปแล้วนะครับพูดกับท่านวันนี้จบแล้ว หัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอนะฮะ หัวหน้าโรงพัก เชิญท่านผู้การใหม่ นะได้ข่าวถามท่านรองภากรและยืนยันว่าจะมีท่านผู้การใหม่ท่านว่าอย่างนั้นนะฮะ นะฮะ ก็ทีเดียวเลยให้นโยบายกันทีเดียวเลยชัดเจนเลยกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารท้องถิ่นดีไหมท่านนายกวิทยาผู้บริหารท้องถิ่นทีเดียวเลยนะท่านนายกวิทยาเนาะทีเดียวเลยพูดกันม้วนเดียวจบเลยนะครับนะฮะไม่ต้องพูดกันหลายครั้งไม่ต้องให้ผมไปเดินสายไปแต่ละอำเภอนู้นอำเภอนี้แล้วก็ไปกินข้าวของนายอำเภอรบกวนนายอำเภออีกไม่ต้องเดี๋ยวเราเลี้ยงเอง นะท่านนายกอบจนะเราเลี้ยงเลยเราเลี้ยงเลยนะฮะเรื่องเล็ก นะครับ พันกว่าคนนะครับทีเดียวเลยนะฮะพูดกันม้วนเดียวจบเลยเชิญท่านผู้การมาด้วยพูดกันไปเลยว่าเรื่องยาเสพติดเอายังไง เอาจริงแค่ไหนนะครับปัญหาสังคมปัญหาวาระแห่งชาติว่ายังไงนะครับ เรื่องเยาวชนจะเอายังไงนะครับเรื่องการจัดระเบียบสังคมจะเป็นยังไงนะเรื่องปัญหาความ ปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินเอายังไงนายอำเภอผู้กำกับต้องทำยังไงนะครับ ต่อไปนี้นะครับนะงานเข้าครับรับรองนะงานเข้า นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวส่วนตัวจะคุยกันเฉพาะท่านนายอำเภอผู้กำกับอีกทีแล้วกันเดี๋ยวพูดในที่นี้เลยนะฮะครับ ก็คิดว่าผม ใช้เวลามาพอสมควรแล้วนะฮะ ชั่วโมงพอดีเนี่ยเกือบชั่วโมง นะครับ มีท่านใดจะซักถามอะไรไหมครับมีไหมครับ ที่สิ่งที่ผมได้กราบเรียน กับท่านหัวหน้าส่วนราชการ มีท่านใดรู้สึกมันหนักใจมากไหมครับจะรับไม่ไหวทำไม่ไหวมีไหมฮะ มีไหมครับ หรือไม่เห็นด้วยอะไรมีไหมครับ ถ้าไม่มีถือว่าเป็นฉันทานุมัตินะครับ ว่าเห็นชอบตามนี้นะครับ นะฮะ การนิ่งคือการยอมรับนะครับ ขอบคุณมากนะครับก็